วันนี้เราจะมาเล่น RoV เว้ยยก แล้วกูกดเริ่มดี แม่งตอนแล้วเจอเพื่อนกาก คลิปใช้ไม่ได้
อ๋อ กูจะเล่นตัวเดิมเด้อ
เออกูแย่งเลนมันด้วย
5v5 ปะเนี่ย
เออ5v5 ถ้ามีคนแย่งตำแหน่งกูกูจะแย่งเลยเว้ยเออกูโยนใส่ดีกว่า โอเคป่ะ แม่งเริ่มเกมอย่างช้าเลยอะไรพวกนั่นแม่งก็กดช้าด้วย
โอเค
ไอ้พวกกากเว้ยกดเร็วๆหน่อย
เขาเพิ่งเริ่มเกม
กด กดกดกดเริ่ม โอ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ยไม่เป็นไรกูเล่นเทลก็ได้
เล่นอะไรดีวะเนี่ย เอาไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยแล้วของคิริโตะนี่
ปัญญาอ่อนวะเอาเลนมาที่เนี่ย
อะไรของเองวะ
ไก่จัดอะเล่นอะไรเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
กูเล่นอย่างนี้แหละ
คิวเลน coming soon
อย่า
ไอ้หยกกูจะนี่เว้ย กูจะเล่นตัวมึงเว้ย
ตัวนี้
เล่นอะไรดีวะคิดแบบ ดิกตาไม่โหด เล่นอะไรดีวะ เล่นตัวอะไรดีวะ เล่นตัวอะไรดีวะไม่มีตัวที่น่าเล่นเลย
เล่น
เล่นอะไรเลยเล่นอะไรเลยเล่นอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่รู้เว้ยเอานีน่ามาด้วยอ่ะ
เล่นอะไร
กูกดมั่วเอาโมทอสมาไงวะ
โอ้โนมึงเล่นโมทอ
กูกดมั่วเว้ยกูได้โมทอสมันให้เวลาคิดน้อยเกินอ่ะแค่50 วิเองอ่ะ <laughs> เออเยอะแต่คิดไม่ถึงไงว่าจะเอาอะไรดีที่มันมันๆสนุกตึงๆอ่ะ
เยอะอยู่นะ
อู้เจอแวนอีกแล้วอยากต่อยแม่งว่ะแบนมันออกเกมแล้วแม่งแรงจัดอ่ะ
กูเจอตัวอะไรอ่ะ
เนาะแวนโคตรแรงเลยหน่อยหยก
กูเจอไอ้เนาะ
เออแวนมันแรงจัดอ่ะ
โอ้นอเวียออกเก
เฮ้ยมีไวโอเลตมาแย่ง carry กับมึงเว้ย
ไวโอเลตงั้นเหรอ
กู roam ไวโอเลตมันจะมาแย่ง carry กับมึงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มึงไหวเหรอก็มันอยากเล่นไงมันเลยแย่งอ่ะ
ไม่เป็นไรกูจะเล่น
แต่มึงก็แพ้นะเว้ย
เอาจะให้กูไปเล่นไหนอ่ะ
มึงก็ไปฆ่ามัน <laughs> โยนใส่มันอะ
ไหนไวโอเลต
เหลี่ยมไวโอเลตอะแบบไม่ช่วยมันอะ
แต่ว่ามึงเล่นอันเดียวกับกูไวโอเลตมันไม่ได้เล่นป่า
แผนการร้าย กูเล่น roam ไวโอเลตป่าที่ไหนวะเขาพาเล่น
มันเลือกกลางอ่ะ
อะไรนาตาย่ากลาง ตอนนี้มันแย่มากเลยเว้ยเรากำลังจะแพ้ให้กับ ศัตรู พืชศัตรูสัตว์เอาไวโอเลตมันไป offlane แล้ววะ
ใช่แล้วอ้าวไวโอเลตไม่ได้เล่นป่า
อ้าวเหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อบัตเตอร์ไฟนี่หว่า
ช่างมัน ช่างมันยังไงเราก็ชิวอยู่แล้ว โคตรชิวแต่เราเจอแวนนี่แหละเราไม่ชิว
อ้าวมึงเดินนำหน้ากูสิ
แล้วมึงจะไปรับกระสุนอลิสทำไมล่ะ
เดิน
แวนมันแรงอยากให้มันได้เก็บ stack เว้ย
เออเดี๋ยวกูเก็บแตกเอง
ยิงมันยิงแวนเน้นยิงแวนเดี๋ยวกูแทงให้ ยิงแวนยิงแวนยิงแวนเอามันเอามันอย่าไปสน
แว่ อลิสมันบัง
ไปหวาดกลัวมัน
มึงไม่บังให้กูเลย
เอาอะไรมึงดูเลือดกูกับมึงดิกูบังให้มึงแล้ว กูบังแวนให้มึง
เข้าป้อมนี้ทีมึงเข้าไปเลย
เข้าไปทำไมวะ
แบนจะตายแล้วไง
กูบังแวนให้มึงไงมึงเลยโดนอลิสตีอ่ะ
เออใช่ใช่
เฮ้ยใจเย็นๆนะหยกอย่าเพิ่งรีบร้อนเลย แล้วกูจะวิ่งไปทุบหัวไอ้แวน
อ๋อ
อ๋อสารเพนสยา หล่อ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  สวยตอนนี้พวกเราได้นกเว้ย
อ๋อ
แวนมันที่มันเฟี้ยวเว้ยมันเกาะป้อมแล้วก็มาตีพวกเรา ทุบหน้ามันเลย อะไรวะแวนมึงไม่ตายวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีกูไม่ไหวกูจะตาย
ไปเอาเลือดหลังป้อมดิแวนมันไม่ตายมึงดูเลือดมันดิ เลือดเท่ามดนะแต่ไม่ตาย
แป๊บนะดิฉันขอกดเอาก่อนนะ
ไม่ต้องออกเว้ยมันออกให้เองแล้ว
ก็กดอยู่นี่ไง
สวยสวยเราต้องฆ่าแวนเว้ยมันคือตัวอันตรายไอ้แวนอะ
งั้นเราก็รีบจบป้อมมันอันแรกไปเลยเอานำ
ใช่แล้วมันหนีเราไปแล้วเว้ยมันไม่มาเล่นแล้วมันไม่มาเล่นแล้ว แต่พวกเราโคตรได้เปรียบอะแต่อลิสมันปาดอก
นี่ไงเอานะจ๊ะ
เราได้เปรียบจัดเลยเว้ย โคตรมิตี
มิสเตอร์ฮี
เดี๋ยวกูวิ่งไปทุบหน้าอลิสอย่างรุนแรง้
เฮ ย
เอาตีแวนตีแวน ถ้าแวนไม่ขี้ก็ไม่เลยตึงอะไรหรอกยิงไงแวนดิมึงจะยิงอลิสทำไม
มันล็อกเองมันล็อกให้เองมึงเข้าใจปะ
ใช่
เฮ้ยแบนจะตายห่าแล้ว
กูก็จะตายเหมือนกันนี่แหละ กูแทงให้มึงแล้วมึงไม่ยิงแวนวะมึงไปยิงอลิสอะ
พี่มันหนีไป ตอนกูกดยิงมันล็อกได้เหรอ
ได้ดิ
กูกดตรงนี้อ่ะ
ได้
มันล็อกไง
กูปรับให้เดี๋ยวกูปรับให้แต่อลิส
เฮีย
เฮ้ยมันมากด ulti ใส่กูวะ
อลิสเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไร
เจ๋งเหรอ
เฮียอะไรมึงมากันให้กูสิวะ
การอะไรมึงไปรับ skill มันอ่ะ
มึงก็บอกกูสิ
มึงก็ถอยสิ
ล็อกนะคะไม่ได้
กลับบ้านกลับบ้าน
มึงบอกให้แต่กูล็อกมึงไม่บอกกูว่าล็อกไง
ไอ้มึงก็ไม่ให้กูกดมึง warp กลับบ้าน ตั้งค่า UI ตั้งค่า UI โอ้ยตอนนี้ปรับไม่ได้ ออกไปนอกเกมถึงจะปรับได้ มันกูจะปรับให้ล็อก
อย่ามาว่ากูแล้วกัน
เปอร์เซ็นต์เลือดน้อยที่สุดเว้ย โอเคป่ะ
อ๋อ
แต่มึงออกมาว่ากูว่ากูไม่ยืนนำหน้าแต่จริงๆกูโดนแวนตีจะตายแล้วแต่มึงไม่ตีมันนะเฮ้ยแวน
ตีเอ้าก็มันไม่ล็อกไง
มันมีสแต็กเว้ยเราต้องถอยกันก่อน
เอ้ยนี่อะไรอลิสเนี่ย
มันก็ได้แค่มันอันติใส่มึงเว้ยแต่เลือดมึงแทบไม่ลด <laughs> มันอันติไปแล้วเว้ยอลิสมันอันติไปแล้ว
ติกับ มา เก็บไว้ใช้ที่บ้าน
ยกยิงฟรียิงจิ้วจิ้วจิ้วสวยอลิสไก่อลิสทำอะไรได้อ่อน
ยิงเยอะ รอยิงคลิปดันป้อมเป็นตึก
เหมือนเก่งอลิสเหมือนเก่งอลิสก็ไม่ได้ตึง
เข้าป้อมเลย
ยิงป้อมเลยกูทุบหน้าอลิสไง
กูจะยิงมันเอ้ย
เดี๋ยวกูคัด
แล้วป้อมมันล็อกกูอ่ะกูตายอ่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เฮ้ยแพนด้ามันจะมาจิ้มกูเว้ยมันคิดมันเฟี้ยว
ทีมึงหนีออกมาเร็วเข้าเลือดกูน้อยกูจะไปฮิวเลือด
โอเคทำไมป้อมมันล็อกมึงวะกูงงว่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยอะไรวะ
ทีมึงระวังมันมีสองตัว
มันทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูอึด แล้วกูทุบหน้าไอ้แพนด้าด้วย
รอกูก่อนกูกำลังไป
กูหลบได้เว้ยมันคิดมันเฟี้ยวอ่ะที่มันมาเปิดพวกเราอย่างเงี้ย
กูกำลังไป
มันโดนกูแน่ไอ้แพนด้ามันคิดมันเจ๋ง
กูมาแล้วจ้าเอาเลยไหม
เรายังไม่ได้เอาจริงเฉยเอาอีอลิสเอามันเลยเอาไอ้แพนด้าเลย
เอาเลยไหม
เอ้ยมึงหนีอะไรวะ
มาดูไปเลย
เอาเอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันสตันรัวๆเลยวะ
ตีโคตรเร็วอ่ะกูหนูน่ากลัวสุดๆ
มาดิมันก็มาไอ้อ่อน เหมือนเก่งเหมือนตึง ทุบหน้าไปหนึ่งที หนีไงโดนป้อมตี
เข้าป้อมเร็วทรี
ไม่หนีเว้ยกูไม่กลับบ้านด้วย ไม่โดนเว้ยอลิสไก่ กูเก็บเลือดไงทำอะไรกูได้ไอหมีแพนด้า นี่กูเติมเลือดรัวๆหมีแพนด้า
อยากตีดาร์ก
กูเห็นหมูแพนด้าเว้ย
ยังไง
ใช่หมูแพนด้าเอามันดิมันฆ่ามึงไว้อ่ะ กูอันตีก็ไม่โดน
อุ้ยอลิสโผล่มาทำไมอ่ะ
อลิสเสือกตอนนั้นกูอันติช่วยมึงไม่ได้เว้ยจริงๆมันต้องช่วยได้แต่มันสตันเราด้วยอันติของมันเลย อุ้ยมันเรามีนาตาย่ายิงป้อมเลยยิงป้อมอยู่อย่ายิงนก เอ้ยไอไก่อลิสจิ้มไม่อลิสตาย
วิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลย
เรามีเหล่ามวลมหาประชาชาติ
พุ่งจ้า
เฮ้ย
อะไรอ่ะเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ามึงมาไงวะเอ้า เฮ้ยมัน
กากแม่งกูว้าไปอยู่ตรงเพื่อนเนี่ย
เอ้าเฮียตอนแรกมึงยังอยู่ตรงกูอยู่เลยมึงไปได้ไงน่ะ
เสร็จกูกระ
กูเพิ่งเห็นมึงอีกทีมึงไปอยู่ในพุ่มแล้วก็โดนกระทืบตายในพุ่ม
วาร์ปกูวาร์ปได้
กูจะฆ่ามันเว้ยจะฆ่าไอ้แพนด้าไอ้แพนด้ามันจะไปไหน ความชั่วร้ายจะต้องปราชัยเว้ย ทุบหน้าอลิสมึงตายแน่อลิสเวนอลิสคิดว่ามันเจ๋ง
โอ้เย่ กูเกิดแล้วกูกำลังไป
แวนมันหนีไปแล้วเว้ยแวนมันไม่กันป้อมแล้วเว้ย
เราตีป้อมอันต่อไปเลย
เราชิลเลยเราไม่เจอแวนแรงๆอีกแล้ว
เราตีป้อมอันต่อไป
เราว่ามันควรจะ nerf damage แวนนะเว้ยกูว่า
เอาแบบนี้แหละสนุกดี
แวนมันแรงไง เราโดนเราสนุกเหรอ
แต่เราฆ่ามันตาย
ถ้าเราฆ่ามันไม่ตายมันก็ฆ่าเรา
แต่เราเล่นแวนเก่งเราก็ไม่อยากให้โดน nerf แวนใช่ไหมล่ะ
ใช่กูอยาก nerf อยู่ดี
อะไร
ถ้าโดนเองมันก็แรงอะ
เอาเลยมาจ้า
ไม่เอาเว้ยมันจะเหลี่ยมมาฆ่ามึงอะ
อ๋อ
ไอหมีมันรอจังหวะมันจะกระโดดใส่มึงอะ
กูก็รอเอ้ย
ใจเย็นๆเว้ย
ยิงไม่ถูกว่ะ
มันรอจังหวะกระโดดใส่มึงไอหมีแพนด้า
กูจะเดินหันไปหันมา
มันเหลี่ยมร้ายเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยกระโดด
ตอนนี้แหละเราได้เปรียบแล้ว
เพราะมันจะแตก
อ๋อเราตีสดนะอลิสมันคิดว่าเรากลัวมันเหรอวะ
กลัวก็ได้
ตีสวนตีสวนตีสวนอลิสเหมือนรอ
เอา เฮ้ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้กระโดดทีเลือดหมดหลอดเลยนะ
กูตายเลยอ่ะ ตายเลยอ่ะ เพราะว่าแพนด้า กูไปแล้ว
แต่เราก็นำอยู่นะ
หลบแบบดิจิตอลเว้ยมันแรงจังวะกูหนีไม่ทัน ตันกูอีกโอ้ย แล้วมาตายามึงทำอะไรวะมึงเดินหนีทำไมอ่ะเฮ้ยไอ้ควาย ทำอะไรอ่ะเอ้าไวโอเลตทำหาอะไรตายโง่กาก ทำอะไรวะเอ้าไปสวนทำไมไม่หนีอ่ะ ตายหมดนะ ไม่เข้ามาตั้งแต่แรกวะ ตายตายอย่าง เข้าไปทำไมวะตายแล้วนะตาย ตายตายหมดตายชนะ
เฮ้ย
โอ้ยเมกาคิวเว้ยไม่ใช่
เอามังกรทีไปเอามังกรปะ
ใช่ใช่กูไม่เอา
โอเค โอเคคี
ไม่เอาเว้ยไม่เอาไม่เว้ย
ไป เอา
เราจะตีป้อมจบบ้านเว้ย
เอามังกรเพื่อความเฟี้ยวเฟี้ยวไง
ค ลิปนี้จะได้จบเว้ย
อยากได้เฟี้ยวเฟี้ยวอ่ะ
ไม่เฟี้ยวเว้ยไม่มีช็อตไฮไลท์ไม่เฟี้ยว
นี่ไงมาตีเอามังกร
กูตายเลย มึงตีทำไมวะเดี๋ยวมึงก็โดนฆ่าหรอก
เฮ้ย
ว้าเฮือเงินมึงจนมากเลยอยู่มึงเข้าไปทำไมน่ะมันมีสามเลยนะเว้ยมึงเข้าไป
จนร้องเลยโอ้โห กูมีนาตายาเป็นเพื่อน
มึงก็ถอยสิ
มึงก็มาสิ
มึงจะเข้าไปทำไมล่ะนั่นมันบ้านศัตรูอ่ะ
โอ้ยกำลังจะฆ่ามังกรเลย
ไปทำไมอ่ะไวโอเลตมันอยากตายเหรอวะ
ฉันน่ะ
ไวโอเลตอยากตายเว้ยไวโอเลต
น่ากลัวจังเลย
กูไม่เข้าเว้ย
มันหนีไปยังว่าจะได้หลอกยิงดาว
ยิงไปดิใครห้าม
แต่มันลาดเรา
ไม่ลาด กูลาดเอง แต่ป้อมกลางเราแตกแล้ว
เอาเลย คีปไม่มีใครเคลียร์เลย
โอ้อะไรวะเรามาตีมังกรไงป้อมเราเสียไปเราเอากลับคืนมาไม่ได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย แล้วเรียกมังกรทำไม
ว้า ว้าเราแพ้แล้ว <laughs> เฮ้ย โจมตีบ้าน
สวยงาม ไปเราไปเลนกลางกับโต
นี่เว้ยแล้วกูวิ่งไปสับคีปเลยอ้าว
เย่รอมังกรรอมังกร
มังกรทอง
แล้วหลบพุ่มรอพอมังกรเดินออกมาแล้วค่อยเดินตามเค
เออไม่เว้ย มันมีเพื่อน3คนเลยเอ้ย2คนเลยกันไม่ได้
เดี๋ยวเรารวมนาตยา
แต่เราไปทุบบ้านมันนะเว้ยกูหลบ
ได้เลย
ตีบ้านเฮ้ยมันแวนอยู่
เฮ้ย
เอ้าโอ้ยสวยสวยสวยมึงหนีดีนะไม่งั้นมึงตายแล้วดูเลือดมึงนี่
โอ้โน
ไปยิงมังกรไหม
ไหนอ่ะ
มึงเรียกผิดนะเว้ยมันไม่ใช่มังกรมันคือ Dark Slayer
ดาร์ค
แฮฟฟี่ Slayer
ว่า แพนด้ามันจะเล่นไอ้นี่ แบบรีบตีอ่ะ
แพนด้าไก่
ให้ป้อมมาเราแตกแล้วมันก็หลอยหลอย
มันคิดว่ามันฉลาดเว้ยแต่มันโดนเราล้อมไปหมดแล้วเว้ยแพนด้า
ตายแล้วกูว่าเนี่ย
มันกระโดดหนีเว้ยหยก
อ๋อกูเดินเลย
ไปฆ่ามันเลย
กูเดินเลย
เฮมปอเป้เราจะฆ่ามันเอ้ยมึงลาดกูทำไมมา
ขอโทษ I'm so sorry
กูไล่ล่าแพนด้า
กูเอาบัฟฟ้ามันเลย
เขาว่าแพนด้า
ใช่
เอ้ยหยก
เฮ้ยเน็ตฉัน
แพนนาตาย่าเราโดนยิงเว้ย
นาตายา
แต่มันไม่ตายสวยบัตเตอร์ไฟ
แล้วเลือดฉันก็
อุ้ยอุ้ยแวนสวย
จะไม่ไหวไงโอ้ยแล้วกูไปตีลิง
ฮ่าฮ่าฮ่าชนะแน่บอกเลย
กูไปฮิวเลือดดีกว่าบ๊ายบาย
ไม่เราจะชนะแล้ว
ไปพร้อมนาตายา
เราต้องตีป้อมเว้ยหยกเพื่อจบบ้านนี้เกมนี้จะได้จบสักที
ไปเลยไป
เพื่อชัยชนะ มีแพนด้ามันยืนดูกูเว้ยให้กูตีป้อมฟรีสินะ อ๋อมากระโดดทุบเลยเหรอเหมือนเก่ง
ชนะแล้วด้วย
ยกล่า แม่
เอากำลังยืนรอชนะเลย
ไม่ <laughs> กูเกือบตายไงกูเลยร้องเออ
กูยืนดูเลยกูนึกว่าจะชนะแล้วไปนาตยานาตยา
เอ้ยมึงเข้าไปตีป้อมสิไอหยกมึงรออะไรโอ้ถอยเลยตีไม่ได้ละ
เอ้า
มันเกิดหมดแล้วดูมันสี่คนมีแวนด้วย
นาตยายืนทำอะไรเนี่ย
มันอ่อนเอ้ยมันทำอะไรวะ เน็ตหลุดเหมือนมึงหรือเปล่า
โอโนนาตยากลับมาก่อน
โอ้ยเราแพ้แน่เลยเฮ้ยเน็ตหลุดอ่ะ
กูจะดูว่านาตยามันจะตีไหมเฮ้ยนาตยายืนให้บอทตี
นาตาย่าโดนคีบยิงตาย เฮ้ยเราปล่อยให้นาตาย่าโดนคีบยิงตายโอ้
โอ้นอ
my god ยก
ไปนาตยาเดินแล้ว
มานี่สิเทลมันจะไปยิงป้อมเราแล้ว
มึงกันได้เชื่อกูเทลมีตัวเดียวเนี่ย
กันไม่ได้ มันมีแวนไง
โอ้โหเต็มเลย
แวนมันจะตีป้อมอ้าวเรียบร้อย
มึงมาช่วยหน่อยดิ
เพื่อนกูตาย
สามตัวกูกับนาตยาไม่รอด
หนีหนีมึงหนี หนีหนีหนี ลองไปช่วยมึงหนีมา
นาตยาเรียบร้อยจ้า
ทิ้ง นาตาย่าไว้เว้ยพวกเราจะต้องหนี
นาตยามึงมาสิมึงตามกูมา
มันบอดแน่เลยนาตาย่ามันน่าจะออกแล้วอะ นอนาตาย่าออก
จริง
เราแพ้เรายังไม่แพ้ เทวนัทมันยิงกูเอ้ยไม่แพนด้ามันยำกระหม่อมมึงอ้อไม่
เทลตัวปลอม เดเดเด
กูสับหน้าหมีแพนด้าเขาว่าแพนด้าข้าง
หูฟังฉันแบตหมดโอโนเดียวออฟากิ้ง
โอโนกูโดนอลิสตี
เรียว
อลิสฟาดกูด้วยอีโต้
อีโต้ซึมะ
อะไรคืออีโต้สุมาตะวะน่ะ
ไม่รู้
มึงพูดไปเรื่อย แต่ไม่เป็นไรเว้ยเรากันเลยเฮ้ยแวนกูหนีแล้วไอ้เหี้ยใครอยู่ก็อยู่อ่ะ
เฮ้ยเราจะชนะ ให้มึงกลัวแวนไป
แทงมันแพ้แวน
เราฆ่าตั้ง 3-5เลยนะ
ถึงกูจะตีมันแต่มันแรงอยู่ดีอะแวนอะมัน
กูกำลัง โอ้โหรอตีป้อมพร้อม
มึงลองไป1-1กับแวนนี่มึงแพ้แน่เลยอะ
ไม่เป็นไรกูมีเพื่อนทำไมกูต้องเป็นอย่างนี้
งั้นมันไม่มีวันสู้ได้1 ต่อ 1ก็ตามอะ
เย้ Dark Slayer เกิดแล้ว
Dark Slayer ไอฟู Slayer เด
กูจะรอเดินพร้อม Dark มาเลยจ้ามาเลย
บล็อกอ่อน
ไปจากกันเลย
เราจะฆ่า Dark Slayer แล้วจบบ้าน
โอ้กูสีม่วงเหมือน Dark Slayer เลย ชุดกูสีม่วงเหมือน Dark Slayer เลยนะ
แล้วกูจะหมีแพนด้ามันจะหลอยบ้านเราแต่เราก็จะจบบ้านมันอย่างสุภาพเรียบร้อย
กูกำลังรอ Dark
โอ้แวนมันจะยิงมึงให้ตายอยู่
ช่วยค่อยด้วย
โอ้มึงทำอะไรแวนไม่ได้เลย
มึง
แวนมันเป็นมหาอำนาจเว้ยเราจะต้องฆ่ามันเอ้ยเอ้า
บังกูนะโอ้ยโอ้ย
มึงไอ้นั่นกูบังไม่ได้นะเว้ยอันนั้นน่ะ มึงไปยืนทำไมมึงไม่หนีว่าเลือดเหลือต้องครึ่งหลอดแล้ว
กูกำลังจะหนีแม่งกด skill มา วิ่งออกไม่ทันตุยเย่อะไรไปอย่าง
ว่ากูจะโดนหมีแพนด้าฆ่าเว้ยเขาว่าแพนด้าอ้วน แต่กูจะล่อพวกมันให้มาฆ่ากูแล้วกูจะเอาบัตเตอร์ไฟไปฆ่ามันเว้ย แผนการที่ดีต้องมีเหยื่อล่อ
เฮ้ยนาตยากำลังบุก โอ้โนมันกระ
นาตยาโดนแวนฆ่าตายแน่เลยอ่ะ ไม่นะ ว่านาตยาเสียสละแบบเราเสียที อาร์เอส
นาตยาอีกตั้ง40 วิแน่
ว่า เฮ้ยไม่นะบัตเตอร์ไฟตายเออ
กูกันไหมกูฆ่าดาร์กดีกว่าไหม
ช่วยเลยเฮ้ย <laughs> มันโดนแล้วแน่ดาร์กคือ
ดาร์กตัวสุดท้ายเราจะได้สายฟ้า
ดาร์กมันเสร็จแล้วแน่ เอาเลย
ระหว่างมันชุลมุนเรารีบเอาดาร์กไปก่อน
โดนแน่คือ เพื่อนแล้วก็จะด่าเราว่าไอ้นั่นมันเป็นคนที่ฆ่าดาร์กนี่หว่า พอเพื่อนเรียกเราว่า พอมีคนพูดถึงเราเราก็ต้องบอกว่า
วีรบุรุษผู้
เราคนที่ฆ่าดาร์ก เดี๋ยวเราจะโดนล้านหรือเปล่า
ไม่มันจะตายแล้วเร็วเร็วเร็ว
แล้วมันก็รีบยิงสิไอ้ skill หนึ่ง skill หนึ่ง
กูยิงอยู่แบบ
skill หนึ่ง skill หนึ่งอ้าหยกมันกำลังจะตายว้าสวยหยกหนีกลับบ้านด่วน
กูไป
อ้าวหมีแพนด้ามันจะฆ่ามึงแล้ว แพนด้าเขาเรียกว่าแพนด้า เดี๋ยวกูจะไปฆ่าแวนเฮนซอยเฮนซิงเอา ไม่นะไวโอเลตโดนคีบยิง
ตอนมีสายฟ้าอยู่โคตรเฟี้ยวอ่ะ
กูตึงอยู่แล้วกูมีสายฟ้า เพราะว่าแพนด้าอ้วนจริงหรือเปล่า อะไรมันกระโดดอะไรวะจิ้มทุบทุบ
ฉันกำลังไป
เฮ้ยฉันเป็นอมตะและฉันจะทรมานอลิสเว้ย <laughs> อลิสโดนไล่ฆ่า แต่เทวนัทไม่ยอมให้อลิสตายใช่หรือไม่
ตอนแรกอะกูว่ามันจะวิ่งมาล้าเราแน่เลยแต่ว่าเราตีเร็วกว่า
ใช่แพนด้ามันเหลี่ยม วิ่งไปทุบบ้านมาแล้วหนีเว้ยเป็นไง
เข้ามา
ยกระวังนะเว้ยเทลตัวปลอมมันยิงมึงอ้าว
มันตาย
<laughs> เราฟาดป้อมมันอย่างรุนแรงกระโดดทุบอลิสอลิสตายเอ้ยไม่ตาย Victory victory